สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ หนึ่งบาทก็ซื้อของได้ เป็นรายการที่พี่อั้น จะมารีวิวนะจ๊ะกับของราคาหนึ่งบาทที่พี่อั้นซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะครับกับถุงสุ่มตุ๊กตาราคาหนึ่งบาทนะจ๊ะก็นี่นะครับเป็นแบบสุ่มนะจ๊ะเราก็จะไม่รู้นะครับว่าเราได้สีอะไรนะครับและก็ไม่รู้นะครับว่าข้างในเป็นอะไรบ้างมาแกะกันเลยจ้ะว่าเป็นยังไงกันบ้างสาเหตุที่ซื้อมาเพราะหนึ่งบาทล้วนๆจ้ะอยากจะรู้เลยครับว่าหนึ่งบาทเนี่ยตุ๊กตาเราได้อะไรนะจ๊ะนี่ ไหนตัวอะไร อะไรเนี่ยอุลตร้าแมนอุลตร้าแมน ราคาหนึ่งบาทจ้ะเนี่ยตุ๊กตุงตุ๊กตุงตุ๊กยาง <laughs> อ่ะก็นะครับก็ถือว่าเอาไปเล่นได้อยู่นะครับกับของราคาหนึ่งบาทนะจ๊ะนี่อุลตร้าแมน เอ๊ะตัวนี้มันตัวอะไรเนี่ย ซีโร่หรืออะไรวะอุลตร้าแมนมันก็จะมีหลายตัวนะครับมีหลายชื่อเพียงก็จำไม่ได้นะว่าตัวนี้ตัวอะไรอะไรอ่ะที่มันมีเกาะด้วยใครรู้นะครับก็เม้มหน่อยในกันนะครับว่ามันคือตัวอุลตร้าแมนนะครับเป็นชื่อตัวอะไรนะครับเพราะมันมีหลายตัวไงอุลตร้าแมนอ่ะ เอซีโร่หรือเปล่าวะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเออใครสนใจนะครับเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับแล้วก็ ลองไปดูนะครับว่าคุณจะได้ตัวอะไรนะครับที่มันเป็นตุ๊กตาสุ่มมานะจ๊ะอ่าและที่สำคัญนะครับซื้อทันโปรโมชั่นราคาหนึ่งบาทด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวนี้ของราคาหนึ่งบาทมันแป๊บๆเดียวนะครับก็เพียงก็ซื้อมาทันนะครับช่วงราคาโปรโมชั่นหนึ่งบาทนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมซื้อให้ทันนะครับเมื่อก่อนอ่ะมันหนึ่งบาทมันนานๆอ่ะเดี๋ยวนี้มันหนึ่งบาทมันแป๊บเดียวอ่ะมันก็ไปนะครับก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับกับตุ๊กตุนตุ๊กตายางหนึ่งบาท <laughs> ดูดูเออเจ็ดเอออะไร เจ็ด <laughs> โอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ